โดยนายจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐถือว่ายังเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำโลกปรับขึ้นนะครับประกอบกับค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงด้วยขณะที่แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยสหรัฐคาดการณ์ว่าเฟดจะพิจารณาปรับลดลงในช่วงกลางปีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยหันมาซื้อทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับทำให้ราคาทองคำปรับขึ้นมาต่อเนื่องเลยครับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาสำหรับราคาทองคำแท่งในประเทศเปิดตลาดเช้าวันนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมฮะราคาณปัจจุบันเลยนะครับทองคำแท่งขายในประเทศเนี่ยขายออก สามหมื่นหกพันหกร้อย บาทนี่คือทองคำแท่งนะฮะส่วนทองรูปพรรณครับอยู่ที่บาทละ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ก็เท่ากับว่าที่คุณจิตตินายกสมาคมค้าทองคำเนี่ยแกบอกว่าตัวเลข สามหมื่นแปดพัน มันอีกนิดเดียวเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะทางสมาคมค้าทองคำตั้งข้อสังเกตนะครับราคาทองคำเป็นช่วงทำนิวไฮสูงสุดไปประวัติการแต่นักลงทุนเนี่ยขายออกมาน้อย ถ้าไปเทียบกับกำลังซื้อที่ซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องดังนั้น คำแนะนำจากทางสมาคมนะฮะก็แนะนำนักลงทุนที่เข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นอาจจะต้องศึกษาข้อมูลอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดด้วยส่วนประชาชนที่เก็บออมเป็นทองคำเนี่ยคาดว่าระยะยาวนะครับมีโอกาสที่ทองคำจะแตะที่บาทละ สามหมื่นแปดพัน บาทครับนักลงทุนระยะสั้นอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการลงทุนทองคำมันก็ง่ายไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ร้านทอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็ซื้อผ่านทางแอปพลิเคชันอะไรเงี้ยสะดวกมากนะฮะเพราะว่าทองเนี่ยก็ทำราคา
ค่ะ
all time high มาแล้วอะแล้วทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีช่วงที่นักลงทุนเนี่ยเขาอาจจะต้อง take profit
ค่ะ
ขายทำกำไรมาบ้างนะฮะอาจจะถ้าไปเข้าตอนนี้อาจจะดอยได้อันนี้ก็ต้องศึกษาข้อมูลกันหน่อยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ